นิยายเสียงโดยเชอพัฒ ก่อนจะไปรับฟังนิยายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์และคอมเมนต์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดนิยายใหม่ๆของเชอพัฒนะคะ นิยายสั้นตอนเดียวจบเรื่อง เจ้าสาวบ้านไร่ เขียนโดยเชอพัฒ ต้นไม้ที่แขวนไว้มีเจ้าของแล้วนะคะ ลุงพิชิตให้คนเตรียมย้ายออกมาเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมารับค่ะ มะลิหันไปเอ่ยกับลุงพิชิตคนเก่าคนแก่ของไร่ธันมานารัก ที่เธอแต่งตั้งขึ้นมาให้เป็นหัวหน้าคุมคนงานไม้ดัด รับทราบครับคุณมะลิ ลุงพิชิตค้อมศีรษะลง หญิงสาวหันกลับมากวาดตามองบรรดาไม้ดัดซึ่งมีทั้งต้นสูงและต้นเตี้ยละลานตาบนเนื้อที่ประมาณห้าไร่นับว่าค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร มีทั้งไม้ดัดไทยไม้ดัดญี่ปุ่นบอนไซหรือต้นไม้แคระก็มีให้ลูกค้าได้เลือกซื้ออย่างจุใจลูกค้าสามารถสั่งจองแบบออนไลน์หรือ walk in มาที่ร้านก็พร้อมให้บริการเรียกว่าเป็นอาชีพที่เธอหลงไหล เธอเติบโตมากับธรรมชาติเธอชอบสีเขียวเธอชอบต้นไม้เธอตั้งใจไว้มั่นว่าจะไม่ไปจากที่นี่และเธอเพิ่งปฏิเสธการแต่งงานกับผู้ชายที่คุณหญิงย่าหามาให้ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเธอปฏิเสธที่จะแต่งงานกับสารวัตรสืบสวนคนเก่งประจำสถานีตำรวจของจังหวัดนครราชสีมา เธอไม่อยากแต่งงานกับผู้ชายที่เธอไม่ได้รักสำคัญไปกว่านั้นคือเธอไม่ชอบขี้หน้าของเขาเอามากๆเธอตั้งใจมั่นว่าจะอยู่เป็นโสดและจะอยู่กับคุณหญิงย่ามลพันธ์ผู้มีพระคุณอันเป็นที่รักของเธอ แต่หลังจากที่คุณหญิงย่าเข้าโรงพยาบาลอย่างกระทันหันเมื่อสามวันที่ผ่านมาจึงทำให้เธอรู้ว่า สิ่งที่จะทำให้เธอเสียใจมากที่สุดก็คือการที่เธอไม่ได้ทำตามคำร้องขอสุดท้ายของคุณหญิงย่า ชีวิตคนเราเปรียบเหมือนเทียนไขเล่มหนึ่ง เราถูกจุดขึ้นมา ส่องแสงสว่างเพียงชั่วครู่ชั่วยามแล้วก็ดับสิ้นไปมือเหี่ยวของคุณหญิงย่าวางขนาบแก้มของหลานสาวที่ตนรักมะลิจะแต่งงานกับสารวัตรค่ะคุณหญิงย่า มะลิซบลงบนอกอุ่นของคนบนเตียงแล้วเอ่ยบอกท่าน สองแขนวาดกอดร่างของท่านเอาไว้ด้วยความรักมากมายขอบใจนะมะลิอย่าเชื่อว่าสารวัตรอิสระจะทำให้มะลิมีความสุขที่สุดได้อย่างแน่นอน เธอตอบตกลงที่จะแต่งงานกับคนที่เธอไม่รักและไม่ชอบขี้หน้าไปเมื่อสามวันก่อน คุณมะลิครับ เสียงร้องเรียกของจ่อยคนงานประจำไร่ธันมานารักทำให้มะลิหลุดออกจากเหตุการณ์วันนั้น คุณหญิงย่าให้มาตามกลับใช่ไหม เธอลองเดาออกไป ใช่ครับ สั่งให้ผมรีบมาบอกคุณมะลิว่าให้รีบกลับบ้านเตรียมตัวต้อนรับสารวัตรอิสระครับ มะลิไม่ได้ตอบอะไร เธอพยักหน้ารับรู้ จากนั้นก็บอกให้จ่อยกลับไปรายงานคุณหญิงย่าว่าเธอจะรีบกลับไป บริเวณนี้จะไม่ค่อยมีสัญญาณโทรศัพท์ อาจด้วยใกล้ภูเขามากไปหน่อย หากติดต่อเธอไม่ได้ คุณหญิงย่าและญาติทุกคนจะคาดการณ์ว่าเธอมาคลุกตัวอยู่ที่นี่ ซึ่งทุกคนคาดการณ์เก่งเกินไป หรือไม่ก็เพราะเธอเป็นคนค่อนข้างหาตัวจับง่ายกระมัง มะลิ มาเร็วๆสิลูก สารวัตรกำลังเดินทางมา อีกไม่เกินสิบนาทีก็คงมาถึงแล้ว เสียงของคุณหญิงย่าดังมาแต่ไกล ท่านคงมองเห็นเธอได้อย่างชัดเจน แม้ว่าท่านจะมีอายุมากแล้ว แต่เธอก็อดคิดไม่ได้ว่าสายตาของท่านคงคมชัดปานพญาเหยี่ยวเป็นแน่แท้ เธอรีบเร่งฝีเท้าเข้าไปหาท่าน ท่านจับตัวของเธอ แล้วบอกให้เธอขึ้นบ้านไปอาบน้ำให้หอมสะอาดกว่านี้ คุณหญิงย่ามลพันธ์ยิ้มระหว่างที่มองหลานสาวในอุปถัมภ์เดินเข้าไปในบ้าน ตนอยากให้เด็กทั้งสองได้ทำความสนิทชิดเชื้อกัน จึงมีการนัดหมายให้สารวัตรอิสระมารับประทานอาหารเย็นที่บ้านไร่ธันมานารักในวันนี้ เด็กรับใช้และคนงานในบ้านดูตื่นเต้นและยินดี ที่สารวัตรคนเก่งกาจจะมาเป็นเขยของที่นี่ คุณหญิงย่าและมะลิออกมารอต้อนรับแขกผู้มาเยือน มะลิยืนมองรถกระบะคันใหญ่สีดำที่กำลังแล่นเข้ามา เธอมองอย่างเหม่อลอย เพราะไม่ได้มีจิตใจอยากพบเจอหน้าแขกคนสำคัญคนนี้สักเท่าไหร่ เธอไม่ชอบเขามาก่อน และตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนความคิดนั้น ผู้ชายอีโก้สูงเกินไป มั่นใจในตัวเองสูงเกินไป เธอไม่ชอบเลย หลังจากที่รถกระบะจอดสนิทไม่ถึงนาที ชายร่างสูงผิวขาวกร้านแดดในชุดลำลองก็ปรากฏต่อสายตา มะลิไม่ได้ตั้งใจมองหรือแม้แต่จะยิ้มให้อย่างเป็นมิตร ใบหน้าของเธอยังติดยุ่งนิดๆอีกด้วย แต่เธอก็แอบชำเลืองมองทางหางตาอยู่ดี สารวัตรอิสระหล่อเหลา คิ้วเข้ม ตาคม ตัดผมสั้น ด้านข้างสั้น ส่วนด้านหน้ายาวกว่าด้านข้างนิดหน่อย สวัสดีครับคุณหญิงย่า เขายกมือไหว้และกล่าวคำสวัสดีคุณหญิงย่าด้วยท่าทางอ่อนน้อมถ่อมตน ก่อนจะเหลือบสายตามามองเธอแล้วเอ่ยคำทักทาย สวัสดีมะลิ แต่เธอก็ยิ้มฝืนๆ และเอ่ยตอบรับแค่ในลำคอ ก็คนไม่ชอบขี้หน้าไปแล้ว จะให้วางตัวดีกับเขากว่านี้ ก็คงจะยากมากเกินไปสำหรับเธอ อายุเท่ากัน น่าจะเข้ากันได้ในหลายๆเรื่องนะอย่าว่า คุณหญิงย่าเอ่ยพร้อมกับมองเด็กทั้งสองคนที่ตนอุปถัมภ์ค้ำชูมา เธอยิ้มน้อยๆให้กับคุณหญิงย่า เลือกที่จะไม่มองหน้าคนที่นั่งอยู่ตรงกันข้ามกับเธอ พอทานอาหารเย็นเสร็จ คุณหญิงย่าก็ให้เธอเดินมาส่งว่าที่สามีในอนาคตของเธอด้วยตัวเอง เธอไม่พูดอะไรกับเขาสักคำ เขาเองก็เช่นเดียวกัน ไม่มีเรื่องจะคุย และไม่มีอารมณ์จะคุยด้วย เข้ากันได้ที่ไหนกันคะ คุณหญิงย่า มะลิแอบเถียงคุณหญิงย่าในใจ หลังจากที่ท้ายรถกระบะของสารวัตรอิสระลับสายตาไปแล้ว หญิงสาวก็เดินมานั่งลงบนชิงช้าโบราณที่ผูกไว้กับกิ่งไม้ใหญ่ด้วยฝีมือของเธอเอง งานอดิเรกอื่นๆของเธอก็คือการปีนต้นไม้ เธอชอบปีนต้นไม้มาก จึงโดนคุณย่าบ่นให้อยู่บ่อยๆว่า เธอน่ะเป็นลูกสาวที่พลัดพรากของทาซาน ฟังแล้วก็ตลกดี ทุกคนบอกว่าเธอโชคดีที่คุณหญิงย่ามลพันธ์ณไร่ธันมานารักษ์ เศรษฐินีผู้ร่ำรวยและมากล้นทั้งทรัพย์สินและอิทธิพลรับมาเลี้ยงดู สำหรับเธอแล้วเธอคิดว่าตัวเองโชคดีมากกว่าที่หลายๆคนเข้าใจ มือบางทั้งสองจับเชือกของชิงช้า ยืนขึ้น ยันเท้าไว้บนพื้น ก่อนจะยกเท้าขึ้น แล้วชิงช้าก็เริ่มแกว่งไปมา เมื่อก่อนมันเป็นของเล่นตัวโปรดของเธอเลย แต่ตอนนี้เป็นของโปรดของหลานทั้งสี่คนไปแล้ว น้องพีม น้องพาม น้องเผา และน้องแพรไหม หลานๆที่น่ารักของอามะลิ ตั้งแต่ที่ถูกแฟนเก่านอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่นเมื่อปีที่แล้ว หัวใจมันก็คงด้านชาไปหมดแล้วกระมัง มันเลยชอบ ทั้งที่เขาเคยบอกว่าชอบที่เธอเป็นเธอไม่ซ้ำใครดี แต่ในวันที่ทำผิด กลับมาให้เหตุผลว่าที่เขาไปมีคนอื่น ก็เพราะเธอให้ในสิ่งที่แฟนกันให้กันไม่ได้ ฮะ ข้ออ้างของคนสารเลว พอเลิกรากับพี่อาร์ตไปแล้ว เธอกลับรู้สึกโล่งอย่างบอกไม่ถูก คุณค่าของเธอกลับมาอีกครั้ง หลังจากที่สูญเสียมันไปเกือบปี นี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอยังหวงความโสดนี้ เพราะกลัวว่าจะถูกลดคุณค่าลงไปอีกครั้ง มะลิอ้าแขนรอรับหลานทั้งสามที่วิ่งเข้ามาอยู่ภายในวงแขนของเธอ เด็กๆทั้งสามมีผิวขาวจั๊วและหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักทุกคน เธอหลุบตาลงมองดวงหน้าเล็กของสามหน่อด้วยความเอ็นดู เธอเคยตกหลุมรักพ่อของพวกเขา แต่แล้วพี่ขงเบ้งก็พาเมียที่ซ่อนไว้มาเปิดเผย เธอจึงอกหักไปตามระเบียบ ในตอนนั้นเธอแค่ผิดหวังเล็กน้อย แต่ไม่ได้เสียใจ เพราะพี่ขงเบ้งมีภรรยาที่นิสัยดีและน่ารักมากกว่าเธอเป็นไหนๆ มะลิ เราซื้อมะม่วงมา ทำน้ำปลาหวานกันไหม เสียงของนับดาวดังแทรกเข้ามาทำลายความคิดของเธอ มะลิเงยหน้าไปมองญาติพร้อมกับรอยยิ้ม นับดาวคนนี้ไงล่ะ ภรรยาที่น่ารักของพี่ขงเบ้ง เปรี้ยวปากอยากกินอยู่พอดีเลย เธอไม่เคยชอบน้ำปลาหวาน แต่หลังจากที่นับดาวย้ายมาอยู่ที่นี่ เธอก็ลุ่มหลงในรสชาติของมัน และทุกครั้งที่เห็นน้ำปลาหวาน ก็จะนึกถึงนับดาวเสมอ วันนี้เป็นวันหยุดของสารวัตรอิสระ และเขาก็มาที่ไร่ตามการนัดหมายของประมุขแห่งนี้ นอกจากสารวัตรอิสระแล้ว คุณหญิงย่ายังนัดหลานๆทุกคนมาด้วย พี่ขงเบ้ง นับดาว และหลานทั้งสามมาถึงก่อน น้องพีม น้องพาม เป็นฝาแฝดและเป็นผู้ชาย พอโตมาหน่อยก็เล่นบอลกันอยู่ลานหญ้า โดยมีผู้เป็นพ่อของพวกเขาคอยเป็นโค้ช ส่วนน้องเผาคนสวย นั่งเล่นตุ๊กตาบาร์บี้อยู่กับเธอ ระหว่างรอน้องสาวอีกคนเดินทางมาถึง รถของปัตภีหรือพี่ดินขับมาถึงแล้ว เขาเดินไปอุ้มน้องแพรไหมลงมาจากรถ จากนั้นน้องแพรไหมกับน้องเผาก็ตะโกนเรียกชื่อกันและกัน ก่อนจะวิ่งเข้าไปหากันด้วยความดีใจที่ได้มาเล่นด้วยกัน พี่ขงเบ้งตะโกนเรียกพี่ดินให้ลงไปเล่นบอลด้วยกัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ พี่ขงเบ้งเป็นผู้ชายห้าว ตัวสูง ผิวขาว ดวงตาเรียวอย่างคนมีเซี่ยวจีน มีรอยสักบนแขน ลุคแบดบอย แต่ไม่เจ้าชู้และไม่วอกแวกเลย ไม่เคยมีสายตาหวานหยดให้ผู้หญิงคนอื่น นอกจากภรรยาของตัวเอง ส่วนพี่ดิน เขาเป็นผู้ชายหน้าคมผิวเข้มอย่างชายไทยแท้ พูดจานุ่มนิ่ม คารมคมคาย ดูไม่มีพิษมีภัย แต่เขาเป็นผู้ชายเจ้าชู้มากมาก่อน จนเกือบโดนเมียทิ้ง โชคยังดีที่เพตราให้อภัย ยอมให้เขาได้กลับตัวกลับใจใหม่เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะหยุดพี่เคยสุดมาก่อน ใช้กับพี่ดินได้เลย เธอนับถือใจของเพตรามากที่กล้าให้โอกาสพี่ดิน และเธอก็เชื่อว่าพี่ดินคงไม่กล้านอกลู่นอกทางแน่นอน เพราะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ เมียบอกอะไร เขาก็ได้แค่ครับคำเดียวเท่านั้น เห็นทีไรเธอก็นึกขันทุกที นี่แหละนะจุดจบคนเจ้าชู้ ซึ่งคุณหญิงย่ามลพันธ์เคยคิดอยากจะจับคู่เธอกับพี่ดิน หลังจากที่ล้มเหลวต่อการจับคู่เธอกับพี่ขงเบ้ง แต่ท่านก็เปลี่ยนใจอย่างฉับพลัน เพราะกลัวว่าเธอจะรับมือกับความเจ้าชู้ของพี่ดินไม่ได้ เธอไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์ดูตัวกับญาติตัวเอง แม้ว่ากันตามจริงแล้ว จะไม่ใช่ในสายเลือดก็เถอะ แต่เธอก็ไม่ต้องการที่จะนั่งอยู่ในสถานการณ์นั้นอีกแล้ว เธอจึงขอเวลาตามหารักแท้ด้วยตัวเอง จึงได้เจอกับพี่อาร์ต เขาเคยมาที่นี่ มาร่วมรับประทานอาหาร ใครๆก็ดูออกว่าพี่อาร์ตไม่เข้าตาคุณหญิงย่าอย่างแรง แต่เธอก็นึกทึ่งในความอดทนของพี่อาร์ต แต่สุดท้ายก็ไปกันไม่รอด นำพามาให้เธอกลับสู่วังวนกับคนที่คุณหญิงย่าว่าเหมาะสมอีกหน หลังจากพูดคุยและรับประทานอาหารเช้ากันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่ชายทั้งสองก็อยากทำความคุ้นเคยกับน้องเขยตำรวจ ด้วยการชวนไปนั่งดื่มด้วยกัน สารวัตรอิสระชอบคนในตระกูลธันมานารักษ์เพราะไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายหรือแม้แต่จะทำเรื่องผิดกฎหมายก็ยังไม่มี
ผมไม่เคยทำเรื่องผิดกฎหมาย ครับ กระทืบคนก็นับว่าผิดกฎหมายไม่ใช่หรือครับสารวัตร
ปฐพีเหลตามองผู้พี่
ครับคดีทำร้ายร่างกายครับ แค่สั่งสอนเล็กๆน้อยๆ
คงเบ้งขัดขึ้น
เล่นเอาน่วมเนี่ยนะบอกเล็กน้อย
ปฐพีสันหน้าน้อยๆนึกถึงเหตุการณ์นั้นทีไรก็ยังรู้สึกขนหัวลุกทุกที
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
สารวัตรอิสระเอ่ยถามอย่างสงสัย
พี่คงเบ้งจับตัวแฟนเก่าของมะลิมากระทืบนะครับ ช่วยไม่ได้ใครสั่งให้มันมานอกใจน้องสาวของฉันเองโดนแค่นี้มันยังน้อยไป
สิ้นประโยคของคงเบ้ง ทุกอย่างก็อยู่ในความเงียบเชียบสามหนุ่มยกแก้วเครื่องดื่มมาจิบคงเบ้งกับปฐพีเหลตามองว่าที่น้องเขย
หวังว่าสารวัตรอิสระจะไม่ทำให้น้องสาวของผมเสียใจนะ
คงเบ้งเอ่ยออกมาทำลายความเงียบ
ครับผมจะไม่ทำให้มะลิเสียใจ ได้ยินแบบนี้ก็เบาใจใช่ไหมไอ้ดิน <laughs> ใช่ใช่ได้ยินแค่นี้ก็เบาใจแล้ว
ปฐพีพยายามขำออกมาเพื่อคลายความตึงของบรรยากาศ นับดาวเพตราและมะลิซุ่มดูเพราะอยากรู้ว่าสามหนุ่มสามมุมแอบคุยอะไรกัน แต่อยู่ๆมดแดงก็ตกลงมาจากรังแล้วรุมกัดพวกเธอทั้งสามคน เจ็บจนกัดฟันเอาไว้ไม่ไหวส่งเสียงร้องโอดโอยออกมาในที่สุด โอ้ยโอ๊ยเจ็บเจ็บช่วยเอามันออกให้เพตราทีมันกัดคอนะมันฉี่ใส่ตามะลิอะ สามสาวร้องลั่นโวยวาย สองมือปัดมดออกจากเนื้อตัวให้กันและกันพันละวัน
นับดาว เพตา มะลิ
สามหนุ่มลุกขึ้นยืนอย่างพร้อมเพรียง ต่างคนต่างเอ่ยชื่อคนของตัวเองคนเป็นสามีรีบพาภรรยากลับมาบ้านคงเบ้งทายาหม่องให้นับดาวปฐพีทายาหม่องให้เพตรา ส่วนมะลิทาเองเพราะเธอไม่ให้สารวัตรอิสระแตะตัว มะลิปฏิเสธไม่ได้เมื่อคุณหญิงย่าชวนสารวัตรอิสระมาดูงาน